ปลานาครับ แซด แซดเลยมึงแซดยี่สิบเก้า ดันไปไหนหมดแล้วเนี่ย เงียบ มันเงียบที่สุด เอ้ยเอ้ยเอ้ยแซดยี่สิบเก้าไอ้กระเทาลกแซดยี่สิบเก้าอุ้ยเห็นไหมโน่ อืมอืม
โอ้ยใหญ่ด้วยอ่ะ
แซดยี่สิบเก้า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อ่ะ
โฉบโฉบโฉบไม่รู้เรื่องกัดเป็นแซดยี่สิบเก้าครับทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงวะเนี่ย gripper ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทำไงดีวะ
ยกเสร็จ
สุดซะเนาะ
ออสดีกว่าออสออสตัวเล็ก
เดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดินมาหาไอ้เหี้ยนี่มา
หาหาหาบกหาบกหาบก
เดินเดินมานี่มา
หาบกหาบกอืม
เดินนี่เลย
มาวางบกก่อน กัดแค่ยี่สิบเก้าครับผม เฮ้ย
ซื้อขนาดนี้เลยวะเนี่ย
อืม ต้องตื้อขนาดนี้เลยอะน้ำแดดมันร้อนนะครับช่วงบ่าย
แต่ร้อนมากอาจจะมีแต่ไม่มี
ๆเอ้ยมันสายไงปลามันซุก ต้อง action สายเล้าๆสายกวนยั่วยวนประสาทปลาหน่อย
ใคร
อืม
ใครบอก
กัดเป็นแซดยี่สิบเก้าครับ gripper ก็ไม่มี เคยใช้ไปมึงเอา gripper อีก
มือ ไปครับ New Color
กัดแซดยี่สิบเก้าครับผม
New Color
สายยั่วยวน
ตาม New Color
สวยเล้าปลาช่อนนาครับผม คือเหยื่อย่างอะ เริ่มจะชินกับ action แล้ว ค่อยๆกัดละ เปลี่ยนเป็นสายดอกเด็กดอกเด็กสายมันโคโยตี้โอ้โหสายดีขนาดนี้มันเสร็จดิ
เอวผิวอ่ะเอวผิวอ่ะตัวนี้เอวผิวนะ
เอวผิวอะแซดยี่สิบเก้าครับผมฝากผลงานด้วยครับ ของค่ายฮันเตอร์ครับ เยี่ยมครับ กับผมนายเอกลืมบอก
ใช่